ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ การกลับมาของทายาทยอดขุนพล JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง เดี๋ยวก่อน หลังจากสั่งการแล้วเหรินชิงหยวนพลันคิดอะไรได้บางอย่างเขารีบยกมือขึ้นและกำหมัดแน่น ฟึบ เกิดประการที่ปิดกั้นพื้นที่โดยรอบจากบริเวณภายนอกทันที สภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ได้รับการปกป้องจากค่ายกลอันทรงพลังทำให้ยากที่คนนอกจะแอบฟังได้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในแต่ถึงแม้จะมีมาตรการป้องกันเหรินชิงหยวนก็ยังสร้างปราการขึ้นอีกชั้นเพื่อให้แน่ใจบ่งบอกว่าเรื่องที่เขากำลังจะพูดนั้นสำคัญมาก ปรมาจารย์ฟ้าประทานเกี่ยวข้องกับโชคชะตาของมวลมนุษย์เรื่องนี้จึงต้องถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดผมสงสัยว่าการมาถึงอย่างปุบปับของบุคคลนั้นอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เขาอาจรู้อะไรบางอย่างมาจึงเปิดการโจมตี หมอนั่นมีทักษะในการปลอมตัวสายสืบของเราจึงยังไม่อาจแกะร่องรอยของเขาได้หากเรื่องราวเกี่ยวกับปรมาจารย์ฟ้าประทานรั่วไหลเข้าหูของเขาและเขาเข้าถึงตัวปรมาจารย์ฟ้าประทานก่อนพวกเราทุกอย่างก็จะเลวร้ายมากเหรินชิงหยวนพูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ดังนั้นผมจึงอยากให้พวกคุณทุกคนออกเดินทางโดยระมัดระวังจางเซเวียนด้วยพยายามโน้มน้าวให้ทางตระกูลจางและศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งแน่ใจว่าเราจะนำความยุติธรรมกลับคืนมาให้พวกเขา และในเวลาเดียวกันพวกคุณก็จะต้องพยายามค้นหาปรมาจารย์ฟ้าประทานอย่างเงียบๆซึ่งหากพบตัวเขาอย่าเพิ่งยอมรับเขาเดี๋ยวว่านั่นให้ปกป้องเขาจากเงามืดต่างๆก่อนเพราะถึงแม้เขาจะเป็นปรมาจารย์ฟ้าประทานแต่ก็ไม่แน่ว่าเขาจะแข็งแกร่งถึงระดับของปรมาจารย์คงหรือยังเพราะไม่อย่างนั้นพวกเราคงเคยได้ยินชื่อเขาบ้างแล้ว ปรมาจารย์ฟ้าประทานเป็นชื่อเรียกผู้ที่ได้การยอมรับจากสวรรค์เท่านั้นเป็นเครื่องแสดงถึงบุคลิกและความปราดเปรื่องมากกว่าจะเป็นมาตรวัดระดับความแข็งแกร่ง แม้แต่ปรมาจารย์คงก็ไม่ได้มีพละกำลังแข็งแกร่งโดยกำเนิดเขาก้าวหน้าไปทีละขั้นก่อนที่จะกลายเป็นบุรุษผู้ยิ่งใหญ่อย่างที่เป็นอยู่ ถ้าปรมาจารย์ฟ้าประทานเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ไร้เทียมทานหลักก็เขาก็คงมีชื่อเสียงและไม่มีทางที่เหรินชิงหยวนซึ่งเป็นถึงรองประธานสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่จะไม่เคยได้ยินชื่อของเขา พวกเราเข้าใจเหล่าปรมาจารย์พยักหน้ารับ เอาล่ะผมจะย้ำอีกครั้งนะเรื่องสำคัญที่สุดในตอนนี้คือตามหาตัวปรมาจารย์ฟ้าประทานและปกป้องเขาเหรินชิงหยวนเน้นคำพูดของเขาด้วยการโบกมือสำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับปรมาจารย์ฟ้าประทานผมอยากให้พวกคุณทุกคนปิดปากเงียบอย่าได้พูดกับใครทั้งนั้นผมจะถอดถอนใบอนุญาตปรมาจารย์ของพวกคุณโดยไม่ลังเลและส่งคุณไปยังอาณาจักรใต้ดินหากคุณเปิดเผยความลับนี้ออกไป พวกเราเข้าใจรองประธานเหรินเหล่าประมาจารย์ตอบรับเป็นเสียงเดียวกัน ฟึบ ทันทีที่คำสั่งสิ้นสุดลงประมาจารย์แต่ละคนก็แยกย้ายออกจากหอรับรองอาจารย์ไปเหลือแต่เหรินชิงหยวนเพียงคนเดียว เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะสะบัดข้อมือแล้วหุ่นสองตัวก็ปรากฏตรงหน้าหุ่นนี้ตัวเตี้ยและมีพละกำลังไม่มากนัก แต่แขนที่ยาวเป็นพิเศษของมันและนิ้วมือทั้งสิบนิ้วของมันถือได้ว่าโดดเด่นมาก ทันทีที่หุ่นปรากฏตัวพวกมันก็ไม่รอช้ามันรีบเก็บกวาดหอรับรองอาจารย์และตั้งต้นทำงานภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเศษซากที่พังทลายก็กลับคืนสู่ความงดงามดังเดิมแม้แต่ป้ายชื่อบรรพบุรุษก็ถูกจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบตามมาลำดับของมันราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากเก็บหุ่นทั้งสองตัวแล้วเหรินชิงหยวนก็มองไปไกลแสนไกลด้วยในตาล้ำลึกเขาระบายลมหายใจยาวและพึมพำประมาจารย์ฟ้าประทานดูเหมือนสวรรค์กำลังจับตามองพวกเราอยู่ คราวนี้กระแสพลังงานพิเศษโอบล้อมจางเซเวียนนานกว่าครั้งก่อนๆ เจ้าอย่ารู้ดีว่าการเข้าไปรบกวนอย่างกระทันหันอาจทำร้ายท่านอาจารย์ของเธอ เธอจึงเลือกที่จะอยู่นิ่งๆโดยทรุดตัวลงนั่งไม่ห่างออกไปนักและมองเขาอย่างเงียบๆในระหว่างนั้นจางเซเวียนไม่ได้เคลื่อนไหวเลย ไม่เหมือนกับคราวก่อนๆเขาไม่ได้สลบและไม่มีปรากฏการณ์พิเศษใดๆเกิดขึ้นด้วยเขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรแห่งกาลเวลาไม่อาจรับรู้กระแสของกาลเวลาที่อยู่รอบตัวได้ ภายใต้การบ่มเพาะของรังสีพิเศษนั้นระดับความล้ำลึกของจิตวิญญาณของเขาพุ่งขึ้นสูงลิ่ว คราวนี้มากกว่าครั้งก่อนๆโดยเพิ่มจาก ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ไปเป็น ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง สำหรับปรมาจารย์ระดับความล้ำลึกของจิตวิญญาณนั้นแบ่งออกเป็นสามช่วงระดับความล้ำลึกของจิตวิญญาณที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ของจางเซเวียนนั้นเทียบชั้นได้กับปรมาจารย์ระดับเก้าดาวขั้นสูงสุดโดยทั่วไป เมื่อมีระดับความล้ำลึกของจิตวิญญาณเพิ่มขึ้น ความสามารถในการวิเคราะห์ของเขาก็ละเอียดแม่นยำยิ่งกว่าเดิม ทำให้เขามองลึกลงไปและเห็นเหตุการณ์ได้ไกลกว่าแต่ก่อน หลายสิ่งที่เขาเคยทำไม่ได้หรือไม่เข้าใจพลันกระจ่างขึ้นมาตอนนี้ความสามารถในการวิเคราะห์เทคนิควอนยุทธและเทคนิคการต่อสู้ก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยราวกับจู่ๆเขาก็เข้าใจสาระสำคัญของมัน ถึงเราจะไม่เคยฝึกฝนเทคนิควอนยุทธของวอนยุทธระดับเซียนขั้นการแบ่งแยกมิติมาก่อน แต่เราก็สามารถคลำทางได้คร่าวๆโดยใช้เทคนิควอนยุทธที่เคยเรียนรู้มาในอดีตอีกอย่างเจ้าอยากเป็นลูกศิษย์ของเราระบบไหลเวียนพลังงานของเธอก็มีลักษณะเหมือนกับเราเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถรวบรวมพละกำลังที่เธอถ่ายทอดให้และนำมาใช้ฝ่าด่านวอนยุทธได้นำมาสู่ระดับวอนยุทธที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ทีแรกจางเซเวียนยังงงงอยู่เล็กน้อยที่เขาสามารถฝ่าด่านวอนยุทธได้อย่างปุบปับเมื่อตอนอยู่ที่ศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรมากเพราะการฝ่าด่านวอนยุทธอย่างปุบปับดูจะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขาแต่เมื่อมีระดับความล้ำลึกของจิตวิญญาณเพิ่มขึ้นความลับข้อนี้ก็ถูกเปิดเผย จางเซเวียนส่ายหน้าและถอนหายใจน่าเสียดายที่เรายังหาวิธีสร้างทางเดินพลังปราณชุดใหม่ให้เจ้าหย่าไม่ได้ แม้เขาจะสร้างความเชื่อมโยงระหว่างความรู้สาขาต่างๆที่ร่ำเรียนมาได้แล้วแต่ก็ยังไม่พบเงื่อนงำที่จะช่วยเจ้าอย่าสร้างทางเดินพลังปราณของเธอ เท่าที่ดูเขาคงต้องใช้แผนการเดิมคือมุ่งหน้าไปสมาคมช่างตีเหล็กและดูว่ามีวัสดุที่เหมาะสมที่จะใช้ทดแทนทางเดินพลังปราณของเธอหรือไม่ ฟู่ จางเซเวียนระบายลมหายใจยาวแล้วลืมตา ท่านอาจารย์คุณฝึกฝนวรยุทธ์เสร็จแล้วหรือเจ้าอย่าถามด้วยน้ำเสียงที่แสดงความสงสัย เธอคิดว่าระดับวรยุทธ์ของท่านอาจารย์คงจะพุ่งพรวดหลังจากการฝึกฝนวรยุทธ์ครั้งนี้แต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นวรยุทธ์ของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อยหากเธอสามารถชี้บางสิ่งที่แตกต่างไปในตัวเขาได้ก็คงจะเป็นการที่เขาดูล้ำลึกกว่าเดิมในตาของท่านอาจารย์มีแววตาที่ไม่อาจหยั่งถึงได้ ใช่จางเซเวียนพยักหน้า ฉันเข้าใจแล้วเจ้าอย่าถอนหายใจอย่างโล่งอก เราจะกลับไปที่สมาพันธ์นานาจักรวรรดิคราวนี้จะได้แก้ปัญหาเรื่องทางเดินพลังปราณของคุณเสียทีจางเซเวียนพูดขณะลุกขึ้นยืน ท่านอาจารย์ทั่วทั้งทวีปกำลังตามล่าตัวคุณนะมันอันตรายเกินไปอย่าไปที่นั่นอีกเลยเจ้าอย่าพูดขึ้นด้วยความเป็นห่วง ไม่ง่ายเลยกว่าพวกเขาจะออกจากสมาพันธ์นานาจักรวรรดิมาได้แล้วท่านอาจารย์ของเธอยังอยากจะกลับไปที่นั่นอีก อย่าห่วงเลยนะต่อให้ปรมาจารย์ระดับเก้าดาวขั้นสูงสุดก็มองทะลุการปลอมตัวของผมได้ยากผมไม่เป็นอันตรายหรอกจางเซเวียนยิ้มเป็นการยืนยัน การยอมรับปรมาจารย์ฟ้าประทานครั้งที่ห้าทำให้ระดับความล้ำลึกของจิตวิญญาณของเขาเพิ่มจาก ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง เป็น ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง เขาเทียบชั้นได้กับปรมาจารย์ระดับเก้าดาวขั้นสูงสุดแล้วต่อให้ผู้เชี่ยวชาญระดับผู้อาวุโสชูมาเห็นอีกฝ่ายก็ไม่มีทางสะดุดตากับการปลอมตัวของเขานับประสาอะไรกับจะค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ แต่การปลอมตัวของคุณน่ะยังอ่อนได้ไปหน่อยเอาเถอะผมจะถ่ายทอดเทคนิควรยุทธของกายเนื้อให้คุณ ขณะที่จางเซเวียนตบตาได้แม้แต่กับปรมาจารย์ระดับเก้าดาวแต่เจ้าอย่านั้นอ่อนด้วยเรื่องวรยุทธการปลอมตัวของเธอจึงหลอกได้เฉพาะสายตาของนักรบทั่วไปเท่านั้นไม่อาจใช้กับปรมาจารย์ระดับสูงได้ เพราะสภาวะปราณหยินบริสุทธิ์ที่ถูกปลุกขึ้นรูปลักษณ์ของเธอจึงเตะต้ามากหากการปลอมตัวของเธอถูกมองทะลุได้ก็คงไม่ยากที่ใครๆจะเดาตัวตนที่แท้จริง เทคนิควรยุทธของกายเนื้อท่านอาจารย์ทางเดินพลังปราณของฉันแหลกสลายไปหมดแล้วฉันจะฝึกฝนมันได้หรือเจ้าอย่าถามด้วยความสงสัย เทคนิควรยุทธของกายเนื้อนั้นโดยทั่วไปหมายถึงการถ่ายทอดพลังปราณเพื่อบ่มเพาะกายเนื้อให้อยู่ในสถานะที่คนธรรมดาไม่อาจทำได้ในเมื่อเจ้าอย่าสูญเสียทางเดินพลังปราณไปหมดแล้วเธอจึงไม่คิดว่าจะสามารถฝึกฝนเทคนิควรยุทธของกายเนื้อได้อีก ผมได้ปรับเปลี่ยนเทคนิควรยุทธเพื่อให้คุณสามารถฝึกฝนมันได้โดยไม่ต้องใช้ทางเดินพลังปราณแต่คุณจะต้องฝึกฝนพร้อมกับใช้เข็มเงินของผมไปด้วยนี่คือหนังสือเทคนิควรยุทธจางเซเวียนยกนิ้วขึ้นและเคาะเบาๆที่ศีรษะของเจ้าอย่าจากนั้นความรู้เรื่องเทคนิควรยุทธดังกล่าวก็ไหลเข้าสู่หัวสมองของเธอ เจ้าอย่าใช้เวลาสองชั่วโมงเต็มศึกษาเทคนิควรยุทธนั้นจนเข้าใจในตาของเธอเบิกโพลงด้วยความตื่นเต้น เทคนิควอนยุทธสำหรับกายเนื้อของท่านอาจารย์นั้นจัดว่าไร้เทียมทานมากหากเปรียบเทียบกันเทคนิควอนยุทธสำหรับการเนื้อทั้งหมดของศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งก็ดูเหมือนจะเป็นขยะที่อยู่ข้างถนนเลยทีเดียว เอาล่ะเริ่มกันเถิดเห็นเจ้าอยากเข้าใจเทคนิควอนยุทธแล้วจางเซเวียนสะบัดข้อมือแล้วเข็มเงินจำนวนนับไม่ถ้วนก็ลอยออกจากฝ่ามือของเขาปักเข้าทั่วร่างของเจ้าหยา กระแสพลังปราณเทียบฟ้าที่ถูกถ่ายทอดเข้าไปในเข็มเงินแต่ละเล่มเข้าไปบ่มเพาะร่างกายของเธอ ทำให้พละกำลังของเจ้าหยาเพิ่มขึ้น ขณะที่จางเซเวียนกำลังอยู่ระหว่างการช่วยเหลือเจ้าหยาฝึกฝนเคล็ดวิชาร่างโลหะที่ทางเข้าห้องหนึ่งซึ่งถูกปิดตายในสภายอดขุนพลมียอดขุนพลกลุ่มใหญ่ออกกันอยู่หน้าห้องทุกคนมีทีท่ากระสับกระส่าย วันนี้เป็นวันที่ทายาทยอดขุนพลจะออกจากการปลีกวิเวก ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ การกลับมาของทายาทยอดขุนพล ทายาทยอดขุนพลกำลังจะออกมาแล้วคุณคิดจะรายงานเรื่องนั้นให้เขาฟังอย่างไร ผู้อาวุโสคนหนึ่งโพล่งขึ้นท่ามกลางความเงียบ ก็รายงานเขาไปตามมอตรงมีอะไรให้ต้องลังเลละชายวัยกลางคนท่าทางแข็งแกร่งคนหนึ่งที่สวมชุดเกราะเต็มยศพูดพร้อมกับบกมือ รายงานเขาไปตามตรงคุณพูดอย่างกับไม่รู้นิสัยของทายาทยอดขุนพลของพวกเราอย่างนั้นและก่อนหน้านี้ทั้งๆที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการท้าทายค่ายกลประตูมังกรเขาก็ยังกัดฟันเพื่อจะสั่งการประกาศยอดขุนพลข้อแรกที่ให้เหล่ายอดขุนพลทุกคนปฏิบัติตัวต่อท่านอาจารย์ของเขาด้วยความเคารพสูงสุด ผู้อาวุโสพูดพร้อมกับขมวดคิ้วลองคิดดูสิว่าจะเกิดความวุ่นวายขนาดไหนถ้าเรารายงานเขาไปตามตรงเขาเคารพท่านอาจารย์ถึงขนาดนั้นคุณคิดว่าเขาจะมัวนิ่งเฉยและใช้เหตุผลอยู่ได้หรือหากเขาเอาเรื่องขึ้นมาจะต้องกลายปนหายนะแน่ ปูชนียสถานนักปราชญ์เป็นหน่วยงานหนึ่งในสังกัดของสภาปรมาจารย์จึงไม่น่ากังวลเท่าไหร่ปัญหาอยู่ที่ตระกูลจางกับศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งทั้งสองเป็นกลุ่มอำนาจใหญ่ของทวีปแห่งปรมาจารย์แต่สภายอดขุนพลของเราก็ไม่ได้อ่อนแอถึงขั้นที่ต้องยำเกรงและอธิบายการกระทำของเราให้พวกเขาฟัง ชายวัยกลางคนที่สวมชุดเกราะเต็มยศคำรามกลุ่มอำนาจพวกนั้นเริ่มจะเคยชินกับความสงบสุขและภายในองค์กรก็เริ่มอ่อนแอถ้าไม่ใช่เพราะหยาดเหงื่อและหยดเลือดของพวกเราเหล่ายอดขุนพลพวกนั้นจะได้เจริญรุ่งเรืองและสงบสุขอย่างทุกวันนี้หรือ ผู้อาวุโสเมืองพูดถูกตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่สภายอดขุนพลต้องอธิบายการกระทำของเราให้ใครๆฟังชายวัยกลางคนอีกผู้หนึ่งตั้งข้อสังเกตพร้อมกับสะบัดแขนเสื้อเราใช้พละกำลังแทนคำพูดของเราเสมอในครั้งนั้นสมาคมผู้พยากรณ์จิตวิญญาณได้สั่งการหุ่นโลหะไร้วิญญาณมากมายให้เข้าโจมตีแต่ก็ถูกกองกำลังของพวกเรากำจัดไปหมด ถ้าผมจะต้องพูดหลักก็อยากจะบอกว่าสภาปรมาจารย์น่าอ่อนแอเกินไปเป็นเพราะพวกเราเปิดทางให้พวกเขาถึงกล้าตั้งคำถามถึงการตัดสินใจของสภาปรมาจารย์ถ้าเป็นผมผมจะสั่งการให้พวกเขาล่าถอยและถ้าพวกนั้นบังอาจฝ่าฝืนคำสั่งผมก็จะใช้กำลังบังคับให้ยอมจำนน ผู้อาวุโสส่ายหน้าและพูดว่าพวกเขาเป็นปรมาจารย์นะไม่ใช่พวกข้างถนน เหตุผลที่สภาประมาจารย์ยังยืนหยัดมั่นคงมาได้นับหมื่นปีก็เพราะคุณค่าของพฤติกรรมของพวกเขาและการไม่ตัดสินเรื่องต่างๆโดยใช้พละกำลังถ้าเราใช้พละกำลังบีบบังคับให้ทุกคนยอมจำนนแล้วจะได้ความเคารพที่แท้จริงจากใครๆได้อย่างไร ชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่ไม่ห่างออกไปนักคำรามความเคารพคุณคิดว่าพวกเราต้องการความเคารพจากพวกเขาจริงๆหรือผู้คนสมัยนี้น่าเคยชินกับความสงบสุขจนสูญเสียสัญชาตญาณการป้องกันอันตรายที่อยู่ในสายเลือดของพวกเขาไปพวกเขาหลงลืมความทุกข์ทรมานที่เหล่าบรรพบุรุษของเราได้รับจากเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นจนหมดแล้ว สิ่งที่พวกเขาสนใจตอนนี้ก็คือจับจ้องสภาปรมาจารย์เพื่อหาจุดอ่อนในทุกการกระทำของพวกเขาและเมื่อไหร่ก็ตามที่ค้นพบจุดอ่อนแม้เพียงเล็กน้อยก็จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาราวกับสิ่งเหล่านั้นจะนำพาไปสู่จุดจบของโลกและในทำนองเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่สภาปรมาจารย์ตัดสินใจในสิ่งที่ขัดแย้งกับความคิดของตัวเองก็จะเหมาเอาว่าสภาปรมาจารย์สูญเสียคุณค่าของตัวเองไปแล้วและมีแนวโน้มที่จะเกิดความไม่เป็นธรรม ดูเรื่องของประมาจารย์จางเป็นตัวอย่างมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยแต่เพราะอยู่ในอำนาจการจัดการของสภาประมาจารย์ผู้คนก็จะพากันตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือและหลักการหากปรมาจารย์จางไม่ถูกลงโทษอย่างหนักข่าวลือที่ว่าสภาปรมาจารย์ไม่ใช่องค์กรที่น่าเชื่อถืออีกต่อไปก็เริ่มจะแพร่กระจายออกไปเรื่อยๆพวกเขาพากันหลงลืมคุณงามความดีที่ประมาจารย์จางได้ทำให้มวลมนุษยชาติอย่างการที่เขาทำลายวงตระกูลของเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นเพียงแค่เรื่องนั้นก็เกินพอที่จะชดเชยความผิดทั้งหมดของเขาแล้ว โลกก็เป็นอย่างนี้ผู้คนทั่วไปมักละเลยและไม่สนใจว่าคนคนหนึ่งจะทำคุณงามความดีให้กับโลกสักแค่ไหนทั้งหมดที่เขาที่พวกเขาสนใจก็คือความผิดพลาดและหากเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็จะกระพือมันจนเกินความเป็นจริงไปเพื่อให้ได้สนุกสนานกับการเสพดราม่า ยกตัวอย่างเท่าที่พวกเขารู้อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นกับสามกลุ่มอำนาจใหญ่ทั้งหมดที่จางเซเวียนทำก็แค่ทำลายตึกรามบ้านช่องและค่ายกลเท่านั้นเขาไม่ได้สังหารใครเลยด้วยซ้ำแต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างข่าวที่แพร่สะพัดออกมานั้นกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงมันถูกเผยแพร่ไปในนำนองว่าจางเซเวียนจงใจใช้พละกำลังสร้างความวุ่นวายและกำจัดทุกสิ่งที่เข้ามาขวางทางของเขา ซึ่งถ้าสภาประมาจารย์ไม่อาจลงโทษแก่ดำในหมู่พวกเขาได้บางทีก็อาจจะไม่คู่ควรกับการที่จะได้เป็นผู้นำของทวีปแห่งปรมาจารย์ต่อไป ผู้อาวุโสคนหนึ่งแทรกคำพูดของชายวัยกลางคนผมเข้าใจสิ่งที่คุณพูดแต่สภาประมาจารย์สำนักงานใหญ่ได้ประกาศการตัดสินใจของพวกเขาออกไปแล้วซึ่งไม่ว่าพวกเขาจะตัดสินใจอย่างไรก็ไม่ใช่เรื่องของเราที่จะตั้งคำถามทั้งหมดที่เราต้องคิดก็คือเราจะรายงานเรื่องนี้กับทายาทยอดคุณพลอย่างไรต่างหาก เขาเองก็รู้แต่จะให้ทำอย่างไร วัตถุประสงค์ของสภาปรมาจารย์คือปกป้องมวลมนุษย์เพราะฉะนั้นต่อให้คนส่วนใหญ่ในโลกไม่เข้าใจพวกเขาแต่พวกเขาก็ไม่อาจเฝ้าดูโลกทั้งโลกล่มสลายได้ นี่คือความรับผิดชอบและภาระหน้าที่ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ของสภาปรมาจารย์ ทุกคนพากันเงียบกริบ แม้จะได้ใช้เวลาร่วมกันไม่นานแต่ทุกคนก็รู้ดีว่าธรรมยาทอยอดคุณพลมีความรู้สึกต่อท่านอาจารย์ของเขาอย่างไรหากเขาได้รู้ว่าสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ออกประกาศจับท่านอาจารย์ก็คงจะโมโหเดือดแน่ถึงตอนนั้นก็ไม่มีใครเดาออกว่าเขาจะแสดงท่าทีและตอบโต้อย่างไร ไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าที่สภายอดขุนพลของพวกเขาจะมีทายาทยอดขุนพลขึ้นมาสักคนเพราะฉะนั้นจะปล่อยให้เกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่ได้ ผู้อาวุโสเฉิงคุณบอกว่าคุณหาทางออกได้แล้วไม่ใช่หรือชายวัยกลางคนอีกคนหนึ่งตั้งคำถามกับผู้อาวุโส ทุกคนรีบหันไปมอง ทางออกของผมก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนักหรอก คือในเมื่อข่าวประมาจารย์จางแพร่สะพัดไปทุกหนทุกแห่งแล้วก็ไม่มีทางที่เราจะปกปิดเรื่องนี้จากทายาทยอดขุนพลได้นานในเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ควรจะชิงรายงานให้เขารับรู้เสียก่อนเพื่อที่เราจะได้กำหนดขอบเขตและทิศทางของข่าวนั้นได้ผู้อาวุโสเฉิงพูด ประกาศจับของสภาปรมาจารย์นั้นมีอยู่ทั่วทุกมุมของทวีปแห่งปรมาจารย์ถึงตอนนี้ทายาทยอดขุนพลจะยังไม่รู้เรื่องเพราะเขากำลังอยู่ระหว่างการปลีกวิเวกแต่ไม่ช้าเมื่อเขาออกมาเขาก็จะต้องรู้เรื่องอยู่ดี แทนที่จะปล่อยให้ทายาทยอดขุนพลตำหนิพวกเขาที่ปกปิดเรื่องสำคัญแบบนี้ไว้คงจะดีกว่าหากพวกเขาชิงรายงานเสียก่อนด้วยวิธีนี้อย่างน้อยก็พอจะโน้มน้าวให้เขามีมุมมองที่ถูกต้องได้ ยอดขุนพลคนอื่นๆเข้าใจไตรกะข้อนี้พวกเขาต่างพยักหน้า พูดกันตามตรงหากปกปิดเรื่องนี้จากทายาทยอดขุนพลได้พวกเขาก็คงจะทำไปแล้วเพื่อป้องกันเรื่องปวดหัวที่จะเกิดขึ้นตามมา ผู้อาวุโสเฉิงลังลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อตอนที่เรารายงานเรื่องนี้ให้เขารับรู้เราควรจะมุ่งไปที่ความขัดแย้งระหว่างประมาจารย์จางกับสามกลุ่มอำนาจนั้นส่วนเรื่องประกาศจับและเรื่องอื่นๆก็ควรจะพูดเพียงผ่านๆผมเชื่อว่าธรรมยาทอยอดคุณพลคงจะเข้าใจความร้ายแรงของเรื่องนี้และไม่แสดงอออกอย่างหุนหันพลันแล่นนัก ในเมื่อพวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องรายงานเรื่องนี้ต่อทายาทยอดขุนพลสิ่งเดียวที่จะทำได้ก็คือปรับปรุงรูปแบบของข้อมูลข่าวสารเสียใหม่ ผมก็คิดว่าทำอย่างนั้นคงดีที่สุดแล้วล่ะ คนอื่นๆพยักหน้ารับ ทันทีที่ทุกคนตัดสินใจได้ประตูห้องก็เปิดออกชายหนุ่มคนหนึ่งถือหอกเดินออกมา แม้เขาจะอายุยังน้อยแต่ก็มีรังสีคมกรีราวกับจะพุ่งทะลุถึงสวรรค์ทุกคนรู้สึกได้อย่างเลือนรางถึงพลังปราณท่วมท้นที่ไหลเวียนอยู่ในร่างของเขาพร้อมที่จะพุ่งออกมาทำลายล้างคู่ต่อสู้ได้ทุกขณะ ขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณสำเร็จการฝึกฝนวรยุทธ์แล้ว ฝูงชนพากันประสานมือและแสดงความยินดีกับชายหนุ่ม อือชายหนุ่มโบกมือแม้จะเป็นท่าทีธรรมดาแต่เขาก็แผ่รังสีของความทรงอำนาจที่ทำให้ทุกคนไม่กล้าพูดเสียงดังต่อหน้าเขา พวกคุณมารวมตัวกันแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นชายหนุ่มกวาดสายตาไปยังฝูงชนที่อยู่ตรงหน้าเขาเลิกคิ้ว รายงานทายาทยอดคุณพลก่อนหน้านี้คุณสั่งการให้พวกเราคอยเฝ้าดูประมาจารย์จางเมื่อคืนนี้เองพวกเราได้ข่าวว่าเขาสร้างความปั่นป่วนที่ตระกูลจางและทำให้ผู้อาวุโสหลายสิบคนได้รับบาดเจ็บ จากนั้นเขาก็มุ่งหน้าไปยังปูชนียสถานนักปราชญ์ทำให้รองหัวหน้าปูชนียสถานประมาจารย์จารย์และผู้อาวุโสอีกหลายคนได้รับบาดเจ็บเช่นกัน และเท่านั้นยังไม่พอเขายังมุ่งหน้าไปศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งทำลายตึกรามบ้านช่องและถึงกับลักพาตัวหัวหน้าน้อยของพวกเขาด้วยผู้อาวุโสเฉิงก้าวเข้ามาและรีบรายงานสิ่งที่เขาเตรียมไว้ล่วงหน้าอย่างระมัดระวัง เขาพยายามพูดถึงเฉพาะการกระทำของประมาจารย์จางเพื่อที่ทายาทไทอดคุณพลจะได้ไม่โมโหมากนักหากได้รู้ถึงการตัดสินใจของสภาประมาจารย์สำนักงานใหญ่ แต่ยังไม่ทันที่จะพูดจบทายาทยอดขุนพลก็ขัดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชาคุณรู้เรื่องนี้ด้วยตัวเองหรือนี่เป็นข่าวที่คุณได้รับจากสภาปรมาจารย์ เออผู้อาวุโสเฉิงชะงักกับคำถามปุบปับของทายาทยอดขุนพลนี่เป็นข่าวที่ผมได้รับจากสภาปรมาจารย์ ป้ายความผิดและข้อกล่าวหาให้คนอื่นนี่เป็นวิธีดำเนินงานของสภาปรมาจารย์หรือชายหนุ่มพึมพำก่อนจะส่งสายตาเย็นเยียบใส่ผู้อาวุโสเฉิงคุณพูดว่าท่านอาจารย์ของผมลักพาตัวหัวหน้าน้อยของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งแต่คุณรู้หรือเปล่าว่าหัวหน้าน้อยที่คุณพูดถึงนั้นเป็นใครถึงกล้ารายงานข่าวผิดๆแบบนั้นออกมา ผะผมได้โปรดให้อภัยกับความโง่เง่าของผมด้วยผู้อาวุโสเฉิงหัวใจเต้นโครมครามขณะรีบก้มศีรษะขออภัย ทั้งหมดที่ท่านอาจารย์ของผมทำก็แค่พูดคำเดียวแล้วหัวหน้าน้อยก็เต็มใจและทิ้งตำแหน่งของเธอและจากมาพร้อมกับเขาแต่คุณกล้าบรรยายการกระทำของเขาโดยใช้คำที่ชั่วร้ายอย่างคำว่าลักพาตัวบังอาจชายหนุ่มโบกมืออย่างเกรี้ยวกราด เออขออภัยที่ต้องถามแต่ทายาทยอดขุนพลรู้ได้อย่างไรผู้อาวุโสเฉิงถามอ้อมแอม นั่นก็เพราะหัวหน้าน้อยของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็ง ชายหนุ่มถือหอกกระชับมั่นไว้ในมือและใช้อีกมือหนึ่งไพล้หลังไว้เขาเชิดหน้าขึ้นนออย่างภาคภูมิใจและพูดต่อเป็นศิษย์พี่ของผม JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง